แต่นี่ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้เชดโอ้อันนี้ต้องจับฉลากกันแล้ว ต้องจับฉลากกันแล้ว อุ้ยออนเซนออนเซนเชดวิวดีมาก แฟร์มากเราจะเลือก master bedroom กันนะครับโอ้ get it
Yes.
โอ้ยแค่ใส่รองเท้ามึงก็ไม่รอดแล้วนิชา แล้วจะไหวไหมวะ
เอาคนไม่รอดสองคนมาอยู่ด้วยกันจะรอดไหม
เออมันจะรอดไหมวะ ตอนนี้เราหยุดได้แล้วนิดหน่อย
ลุงทำได้แล้ว ลุงกลัวอะไร
หยุดเอ้ยขากูขากู
Pizza from here.
<laughs> นิชาพี่ได้ไอ้โคตรตลก
Nice ดีขึ้น Slow down, slow down, slowly, slowly ช้าๆหน่อย
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว Bradboy ด้วยนะครับ แดแด อยู่สุวรรณภูมิอีกแล้วนะฮะ แล้วก็อยู่กับสาวน้อยคนนี้ครับพยะ say hi แฟนครับ <laughs> บอกได้เลยว่าวันนี้สุวรรณภูมิแบบคนเยอะมาก
มาก
มากๆ
เยอะ
ก็คือทั้งนักท่องเที่ยวเองแล้วก็คนไทยเองนะฮะ ใช่ คือแบบคนเยอะมากจริงๆก็หนึ่งอย่างที่ดีใจก็คือมีความรู้สึกว่าเหมือนอนาคตกำลังจะดีเรื่องของการท่องเที่ยวสำหรับเมืองไทยนะฮะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆ แล้วก็คนออกนอกประเทศเยอะ แล้วก็คนเข้าประเทศเยอะ ทุกอย่างก็จะแบบคนเยอะ ก็คือเราไม่เจอแบบคนเยอะอะมานานมากแล้วทุกคนครับ ทริปนี้ where we going? Japan.
ฮอกไกโด
Hokkaido calling us คือทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่แบบว่า plan มานานมากตั้งแต่แบบกรกฎาปีที่แล้วคุยกันเรื่องจะมาญี่ปุ่นกันนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อแล้วกันว่ายังไงนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นเครื่องแล้ว เริ่มง่วงแล้วเพราะ flight ที่เราจะเดินทางเนี่ยเป็น flight ตอน5ทุ่ม50 นาทีฮะ เช่นเดิมฮะ เดินทางด้วยการบินไทย ว้าว ผู้ร่วมทริปกับเราครับ
เราลืมเอากล้องไว้ในกระเป๋าให่ญ่
แล้วก็พี่หนุ มฮัลโหล
ขอบคุณที่มาส่งนะบอย
มาส่งหน้า gate เลย รินริน say hi <laughs> ลูกฉันทำไมตัวซีดขนาดนั้น <laughs> เฮ้ย ตรงนี้ใกล้ๆกันเลยอ่ะ ฮัลโหล เฮ้ย ตื่นเต้นทุกคนไม่ได้นั่ง 787 นานแล้วอะเครื่องนี้เป็น 7879 นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบปุ่มเปิดปิดกระจกนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องแบบสไลด์ลง เฮ้ย ไม่ได้นั่งเครื่องนี้เลยอะตื่นเต้นเลยเนี่ย นี่วิธีเปิดปึ๊บ เป็นอย่างนี้ออกมานะฮะ แล้วก็พอไม่ได้ใช้ก็ปิดเข้าไปครับผม จริงๆ flight ค่อนข้างดึกนะครับ ทุกคนก็เลยอาหารมื้อแรกก็เลยค่อนข้างจะเป็นอาหารแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เมื่อกี้เราก็ไปกินที่เลาส์มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นอาหารเบาๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปหนักตอนเช้าอีกทีหนึ่ง ทำอะไรจ๊ะ นี่ชี้ใหญ่เลยนี่ <laughs> พังพังไม่เหลือ ผ่านเข้ามาแล้วครับทุกคนฮะ ก็พนักงานที่นี่ให้การดูแลเป็นอย่างดี เพราะเรามีเด็กมาด้วยใช่ไหมเขาก็จับแยกแล้วก็เช็คเอกสารนู่นนี่นั่นที่เราแบบลงทะเบียนมาอะไรอย่างงี้นะฮะ ตอนนี้ได้ออกมาข้างนอกแล้วกำลังจะไปที่รถนะครับ เพื่อที่จะไปนิเซโกะไปฮะ ลิฟต์มาแล้วทุกคน ดูของดิ ใส่ได้มานี่ก็คือแบบ
คือเราไม่ได้มาเที่ยวนิเซโกะนะเราย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่
เซอร์ไพรส์มากเลยนะ
การย้ายบ้าน
<laughs> ไม่น่าหนาวเที่ยวมันจะอย่างนี้แหละ มันเสื้อผ้ามันจะเยอะ เยอะมาก อ๋อภรรยามี car seat ของตัวเองนั้น ไป2 ชั่วโมงครึ่งฮะ จากสนามบินใช่ ถึงแล้วนะครับนี่เลย เราพักกันที่นี่นะฮะ อายานิเซโกะเข้ามาก็จะมี shop ขายพวกเสื้อผ้าสกี แจ็คเก็ตนะฮะ ของเด็กก็มีตอนนี้ 30% แล้วก็ accessory ใดๆ ก็มาหาเอาที่นี่ได้ โรงแรมนี้คือแบบโคตรจะแบบเหมาะกับการเล่นสกีมากนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่าประตูหลังเขาเปิดออกไปเนี่ยคือลานสกีเลย แล้วก็บรรยากาศคือแบบดีงามมากกำลังเช็คอินอยู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา room tour กันว่าห้องที่เราพักเป็นห้องแบบไหนจะเป็นยังไงบ้าง นี่ฮะที่บอกนะครับ เฮ้ย นี่ไงที่บอกข้างหลังที่บอกขึ้นได้เลยใช่ปะเจ๊มันเจ๋งมากอะเนาะเอ้า เจอกันอีกแล้ว นี่นะฮะบรรยากาศขึ้นจากข้างหลังได้เลยอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะตอนนี้หิมะกำลังตกนะครับ หิมะหนามาก เฮ้ยตอนนี้อยากได้แจ็คเก็ตครับทุกคนเพราะว่าใส่ชุดนี้มาแล้วก็แบบเฮ้ยหนาวหูดีงามมากอ่ะอุ้ย ดีงาม ใต้โรงแรมมีไก่ทอดนะฮะ ร้านน่ารักดีใช้ได้อยู่ Nice view นะดูดี เกสนะฮะคุณริชชี่แล้วก็จอห์นนี่ และนี่คือห้องของเรานะฮะ Penthouse 701 ว้าว ถอดรองเท้าก่อนนะฮะ ทุกคนถอดรองเท้านะคะ เฮ้ย ตรงนี้มันมีlocker room ด้วยที่ไว้เก็บของสกีโหห้องโคตรใหญ่เลยอะเชด
จากห้องนอนจะมีห้องหนึ่งที่เป็น twin
โอ้
อันเนี้ยตัวห้องเล็กได้นึกออกไหมแต่ว่า
อันนี้พี่คนเดียวไงอันนี้ห้องเล็กเหรอ
ใช่
ก็ไม่เล็กนะ
แล้วเนี่ยมันเป็น twin จะเอาเปล่าหรือว่าถ้าไม่เอากูมานอน
สวย
twin เอง
จริงๆผม twin ก็ได้นะ ไม่เป็นไร ไปดูดิฮะ พี่พร้อมและห้องที่เราจะจับฉลากกัน
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ห้องนี้ก็โอเค
ห้อง
ทุกห้องมีห้องน้ำส่วนตัวใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ที่จริงดีไซน์ห้องเหมือนกันหมดแหละจริงๆแล้วอ่ะเออ
เหมือนกันหมดเลย
แต่นี่ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้
ว้าว
เล็กมันไม่ได้ใหญ่
มันก็ไม่ได้อะไรเจ๋งมาก
เช
หรอก
ด
อันนี้มันพิเศษคือมันมีอย่างนี้
โอ้อันนี้ต้องจับฉลากกันแล้ว ต้องจับฉลากกันแล
เดี๋ยวจับสลากจับส้ลาก
ว
เป็นแค่วิวแค่นั้นเอง
เอาแค่วิวแค่วิว
จับฉลากกันแล้ว แต่วิวไม่เห็นหรอก
อ่ะห้องน้ำห้องน้ำ
ไม่แต่อ่างมีทุกห้องนะ
เหรอ
อ่ะมีห้องอยู่แล้ว
ที่จริงขนาดห้องไม่ได้ต่างกันมาก
อุ้ยออนเซนออนเซน
แค่วิว โอ้โหร้อนๆเลยอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
หุย แล้วก็อันนี้แบบแล้วห้องแม่งอุ่นด้วยอะเชดวิวดีมาก แล้วเราจะพักกันที่นี่นะครับ เป็นเวลา 5 คืน แล้วเดี๋ยวเราจะมีการไปเช่าเครื่องเล่นสกีด้วย ซึ่งจริงๆอ่ะผมอ่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่มาเล่นสกีครั้งแรกเคยประสบการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกือบเข่าหัก ก็เลยแหยงไปพักใหญ่ๆเลย แล้วครั้งนี้คือเพื่อนๆจะมาก็ มาลองดู พรุ่งนี้เนี่ยผมนัดครูไว้เรียบร้อยแล้ว จะฝึกเล่นสกีนะฮะ ส่วนคุณแมนด้าเนี่ยเขาเคยเล่นนานแล้วแหละ เขาคิดว่าเขาน่าจะรอดสบาย เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงกัน แต่ห้องสวยมาก ก็คืออยู่กัน 7 คนก็หารหารกัน เดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีว่า ราคาห้องเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ แต่ห้องคือแบบโหดี ดีงามพระราม 8 เลย ตอนนี้เราจะทำอะไรกัน What we doing?
เดี๋ยวแป๊บนึงมันมีสีอะไรบ้าง
ให้ พี่พีเลือกว่าสี master bedroom เป็นสีไหน
พวกเราแฟร์
แฟร์มากเราจะเลือก Master Bedroom กันนะครับ ใช่ครับ โอ้ยอีกแล้วอ่ะสองช่องมาเจอกันเนี่ย โอ้ยชลดา Channel คือตอนนี้เรากำลังจะจับฉลากเลือกว่าใครจะได้นอนห้อง Master Bedroom ครับเพราะว่าเราจ่ายเงินมาเท่าๆกัน แต่มันจะมีห้องหนึ่งที่เป็น Master Bedroom มันก็คือวิวสวย มีออนเซ็นอยู่ข้างหน้า ห้องใหญ่กว่านิดนึง เราจะมาเล่นไอ้นี่กันนะฮะว่าใครจะได้ไป Who knows right now?
เฟีย which one you like?
โอเค That one, right?
The gold one?
โอเค
Vilket ska du ha?
ใช่เดียวเก๋ก็อยากได้สีทองแล้วแหละ
ไม่เป็นไรเอาไปเลยโอเค
ให้หลานเลือกก่อน
Go, she go with gold.
โอเค
We'll go with purple.
โอเคเขาโห
And that is Ananda.
Oh, that's Ananda's?
Yeah, it's Nanda.
Okay.
So who get it?
เราเลือกสีม่วง
Black one.
Black.
Yeah.
โอ้ย โอ้ย โอ้ยอนันดาได้ไปว่ะโอ้
เออ นี่ขนาดตัวไม่อยู่นะ
ย
เสียละ
น่ารักมาก
ดูสิเนี่ย
เป็นงานฮันนีมูนเขา
Not here yet, right? Should we do again?
ถือเป็นฮันนีมูนของเขาไงของ
อ่าโอเค มีเหตุผล เออ เหตุผลที่ดีบอกเอางี้เราไม่ได้จับฉลาก
เอางี้ไม่บอกว่าเราทั้งทุกคนตั้งใจให้เขาเป็นของขวัญ
ให้เป็นของขวัญ
ได้หน้าอีเครดิต
เอาเขียนกูเขียนไปแล้วอ่ะ
ดี
เราตั้งใจเขาก็เป็นวันของเขาอ่ะ honeymoon period ของเขา
ตอนนี้ผมจะมาเช่าอุปกรณ์สกีนะฮะ ร้านเช่าสกีอยู่ข้างข้างโรงแรมเลย อันนี้เราต้อง walk in customer sign in นะฮะ ก็ก่อนอื่นก่อนจะเช่าอุปกรณ์สกีมันต้องกรอกอันนี้ก่อนแล้วค่อยเอาตรงนี้ไปหา staff ใช่ไหม แล้วเขาจะถามเราถูกป่ะโอเคครับ
ใช่ใช่
Slightly smaller.
เรียบร้อยแล้วฮะ จ่ายเงินไป 16,600 เยนเฮ้ยโอเค แล้วเดี๋ยวให้อแมนด้าลงมาเช่า นายสกิอะไรเนี่ย
Where are we going?
โอ้โอ้ look like a bear, like a kangaroo ไปไหนกัน
Looking there.
ไปกินข้าวโอ้
Can't see anything dark. Looking.
<sighs>
Now.
ไปกินข้าวกัน เพื่อนๆไปกันหมดแล้วฮะ เพื่อนๆไปรอที่ร้านแล้ว แล้วก็เราตามมา เฮ้ย ไม่มีชุดไหนสวยเท่าแบรนด์อะไรนะ
กลัว
My Only Sunshine ตอนเนี้ย
My Only Sunshine
เออใช่จริงจริงจริง แบรนด์นี้ดังมาก
พี่จอยทำไมไม่อยู่โปรโมทขุนพันธ์กรุงเทพ
ฮะ ขุนพันอะไรหนังใครเล่นอ่ะ
หนังมึงอยู่กรุงมึงอยู่โตเกียว
ก็สวยดี
เนาะลองดูอะ
ไม่ได้ใหญ่ไปใหญ่ไป ใส่ไม่ได้ไม่มีไซส์อยู่
ไม่อันนี้ปกติเขาใส่ท่อนบนใช่ไหมแต่สำหรับเขาคือทั้งตัวไงเป็นวันซี่
คือทั้งตัว <laughs> โอเคโอ้เข้าใจด้วย <laughs> คือจะบอกว่าเรามาอยู่นิเซโกะนะ ไม่เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย เพราะว่ามีแต่ต่างชาติ แม้กระทั่งร้านค้าหรือว่าพนักงานทำงานต่างๆอะฮะเป็นฝรั่งหมดเลยอะแทบจะไม่เจอคนญี่ปุ่นเลยพูดตรงๆอุ้ยทุกคน Good morning ครับ ดูวิวยามเช้านี่ครับ มันสวยมาก ว้าว เห็นภูเขาทั้งลูกเลยวันนี้เพราะว่าอากาศปลอดโปร่งมากๆ อากาศดีเอ้ยวันนี้ไม่หนาวมาก ทุกคนเขาออกไปเล่นสกีกันหมดแล้วฮะ ส่วนผมยังไม่ได้ไปไหนเลย อรุณสวัสดิ์ครับผมยามเช้านะฮะ อย่างที่บอกไปว่าทุกคนเขาไปเล่นสกีกันหมดแล้วฮะ ส่วนผมก็ตื่นมาก็ให้ข้าวลูกเสร็จแล้วก็อยู่ที่ห้องก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไปเล่นช่วงบ่ายนะฮะ จริง ๆ มีคลาสตอนเช้าด้วย แต่เมื่อคืนหนักไปหน่อยโอ้ยตื่นมาประกอบร่างแทบไม่ทันเลย โอเค แต่วันนี้อากาศดีโคตรโคตรดีมากจริงๆอ่ะหูย oh my god สวยงามมากโอ้สูงมากโอ้วิว เจอภูเขาลูกนี้ไปคือตายเลยอ่ะ สวยสุดๆ นึกว่าฟูจิ ไปยัง ไปหรือยัง
เฮ้ยแต่ลุงเป็นพ่อที่ดีนะเว้ยตั้งแต่เช้าแล้วอะ
พูดไป พูดเยอะๆ ให้กูดูดีหน่อย
เออเออกูสะพายกูไม่คิดว่ามึงจะแบบดูแลลูกได้ดีขนาดนี้กูตื่นมาล้างจงล้างจาน
เห็นไหมเออไหมมันดีเห็นไหม
เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกแปรงฟันให้ลูก
เออ
โอเคโอเคใช้ได้อยู่
ใช้ได้นะ เอาละฮะ ตอนนี้เราจะไปสกีกันนะฮะ นี
ไอ้ลองใส่แว่นก่อน
่ อันแน่
They say pictures are it doesn't happen.
He's a YouTuber
Oh yeah, awesome.
and he's a celebrity แต่ celebrity ที่กวนตีนอะเคยเห็นปะ
แค่ใส่รองเท้ามึงก็ไม่รอดแล้วนิชา แล้วจะไหวไหมวะ
เอาคนไม่รอดสองคนมาอยู่ด้วยกันจะรอดไหมวะ
เออมันจะรอดไหมวะ อันนี้คือไม่ได้รู้สึกว่าแบบ คือตอนนี้ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าใส่รองเท้าแม่งก็ยากแล้วอะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เอาแล้ว นี่ขนาดแค่เดินนะครับ นี่ขนาดแค่เดินนะฮะ นี่ฮะ ชุดวันนี้ของผมนะฮะ ได้จากร้าน The Edition มา นี่ เห็นไหมเนี่ย
เห็นปะ
เห็น Yes.
ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ ดูออกป่ะเป็นลุง
ไม่เห็นหน้าเสียงไง เสียง
ไม่เห็นหน้าแก่ๆของลุง
กูยังไม่ทันถึง slope กูก็เหนื่อยแล้วอะเจ็บขาแล้วอะ อันนี้ซื้อเป็นแบบตั๋ว
Put on your helmet and then we can.
ซื้อเป็นตั๋วนะ5 ชั่วโมงนะฮะ 5,500 เยน ตอนนี้เราหยุดได้แล้วนิดหน่อย
ลุงทำได้แล้ว ลุงกลัวอะไร
หยุด
ลุงชอบนอยอ่ะ จริง ๆ ลุงทำได้เลยอ่ะ ลุงชอบนอยเฉย
ไม่กลัวเข่าไงเราก็กลัวเข่าเพราะเราก็แก่แล้วนึกออกปะเราก็ต้องกลัวนิดนึงปะวะ ตอนนี้หยุดพอได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนดู slope ที่มันไม่สูงมาก เอาฮะ เราจะขึ้นลิฟต์กันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง เอ้าใส่เลยเหรอ
ๆเขาให้ใส่เลย
เอาไปเลย
Yes, you have to wear it.
เอ้ยขากู
Then you're gonna go big pizza from here, nice and slow, okay?
ขากู <laughs> กูได้นิชาพี่ได้ไอ้โคตรตลก <laughs> She's so funny.
I don't want your skis to cross again, okay? All right.
โอ้ยากชิบเป่งเลย ดูดิ แต่วิวสวยจัด ทุกคนครับ ถ้าจะบอกว่าสกีแม่งยากสุดๆ ยากชิบ ยากชิบ นี่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ รอนิชามาไม่น่าเช่าสกีมา4 วันเลย คืออยากจะบอกว่าลุงนี้เช่าวันเดียวก็พอ เพราะว่ามันยากมากอะแล้วมันกลัวอันตรายด้วยเรื่องของเรื่องกลัวเข่าเจ็บกลัวหยุดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าลงถึงข้างล่างแล้วจะไม่อุ้ยชุยเพิ่งมีคนผ่านไป
Let's go พี่บอ
Let's go one one together.
ย One more.
Do you still have time?
Yeah, absolutely.
Go.
Yeah.
You go with her first. I gonna rest a little bit.
Oh, you don't want to go one with me?
No, แป๊บหนึ่งเจ็บมาก
Oh, did you fall?
Yeah, many time.
Yeah, a lot.
So
Part of learning.
Okay. You race first, and we can go one round.
โอเค โอ้โหเมียดูเป็นโปรมากเลย
เมียเก่งวะ
เออ เป็นไงพี่หนุ่มกี่รอบฮะวันนี้
หลายรอบสนุกอยู่ก็โอเคแล้ว
อันนี้ผมขึ้นไปยอดสุดเลยนู้นเลยนะเนี่ยลงมาเมื่อกี้ยอดบนนู้นอะ
วันนู้นเหรอใครพาขึ้นไปไม่เชื่อ
ใช่ พูดเลย <laughs> ไม่มีทางอะผมขึ้นไปพอยเดียวเองตรงนี้เองแล้วลงมา หยุดไม่ได้ด้วยเจ็บตูดไปหมดเลยตอนนี้คือแบบบอกได้เลยนะ
โอเคได้
อารมณ์ตอนนี้ก็คือว่าปวดตูดมาก เพราะว่าผมไปเกร็งไปหมดเลยอะ
ไปเกรงทำอะไรมาเกรง
เกร็งก้นนะสิ <laughs> เหี้ยมากคือแบบเกร็งแล้วก็เบรกไม่ได้อะเรื่องมันยากไม่เป็นไรเดี๋ยวดูอาการว่าวันนี้จะปวดไหมถ้าไม่ปวดพรุ่งนี้ลุยใหม่
เดี๋ยวไปลงออนเซ็นแล้วเดี๋ยวหาย
เออนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยใหม่ ตอนนี้ทุกคนจะไปทานข้าวกันนะครับผมนะฮะเล่นสกีวัน
โว้ ลื่น
อุ้ยทำไมเปลี่ยนกล้องล่ะ
นี้ผ่านไปนะครับไอ้ยกล้องนั้นแตกเจ
แล้ววันนี้พี่บอลเล่นสกีเป็นไงบ้างครับ
๊ เร็วมากเลยอ่ะ
เร็วมากเลยเหรอ
ใช่ครับผมเร็วมากเลยเล่น
เหรอ
เร็วมาก
เร็วเร็ว
เล่นโคตร
คือเล่นแล้วเลิกเร็วมากใช่ไหม
นี่เอาใหม่ดิเร็ว
เล่นเล่นโคตรดีอ่ะพูดตรงๆใช่ก็จะจองทริปปีหน้าแล้วนะ
เล่นโคตรดีเหรอ อ๋อมีนะ
ขึ้นไปถึงยอดเขาเลยใช่ไหม
ใช่ขึ้นไปยอดเขาเลย
โหลงมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
สูงสุดเลยใช่ไหมนิชา
ลงใช่ใช่ใช่แต่ลงแบบนี้นะ
กลางคืนมันต่างกันเล่นสกีกลางคืนมันต่างกัน
แล้วพอลงมาถึงปุ๊บเขาบอกว่าบ้าจะไปอีกรอบหนึ่งอีพี่บอยหน้าเสียเลยพี่บอยทำหน้าอย่างเงี้ย
No กูลงถึงข้างล่างก็ดีแล้วอ่ะ
คือถึงว่าเนี่ยรีบเดินลงคนเดียวกลับเลยอ่ะ
ไม่บอยเขาบอกแล้วเขาไม่ได้กลัวสกีเขาแค่กลัวความสูง
มันป๊อต
กลัวความสูงใช่
มันสูงตรงไหนพี่เอาใหม่มา
อันแน่
บอยชอบเล่นของสูง
สัมภาษณ์คุณเก๋เป็นไงฮะวัน
คุณพร้อมเขาว่าไงนะ
พร้อมพูดสิเก๋เป็นยังไงบ้างพูด
No light at the end of the tunnel.
There's no light at the end of the tunnel.
โอ้โห น่ากลัวมากอ่ะ
ไม่แนทอะลมเยอะใช่ไหมแล้วแนทก็ลงมาได้ด้วยพี่พร้อมนี่นะ turn ไม่ได้เลยพี่พร้อมเขาแรกพูดกับกูว่าอะไรวะไม่เป็นไรแนทยังไงแนทก็เก่งกว่าพี่เก๋เยอะมาก
อุ้ย เจ๊ ได้ข่าวว่าครอบครัวเจ๊บอกว่า
ก็พูดจริงอะของโกหกไม่ได้
ชลดาไม่มีพรสวรรค์จริงไหม
ไม่ใช่ไม่มีพรสวรรค์
ไม่เขาบอกว่า I have to stick to the thing yes I see I เก่งทุก
เขาเก่งเรื่อง อื่นไม่ใช่เรื่อง นี้โอเคไหม
โอเค
อย่างให้ยกเว้นสกีเอง
เออคือมีเรื่องนี้เก่งมากกว่านี้เยอะมากเรื่องสกีอ่ะไม่ใช่เรื่องของเก๋เลยไม่ควรจะไปเล่นกับเขา
พรุ่งนี้พี่เก๋จะทำอะไรนะสไลเดอร์
พรุ่งนี้เจ๊เราเล่นล้อบ่าย
เราจะเล่น
พรุ่งนี้อ่ะ
อย่าเช้า
เราจะ
เดี๋ยวเก๋
นะอย่าเช้า
เล่นสแลด
จะนั่งอยู่ใน
ในถาด
ถาดพลาสติกให้พร้อมลาก
ถาดแล้วเดี๋ยวผมลาก
แล้วก็ลากเขาอันนี้ดี
เออ
เอา
ใช่
อันนี้ดีเอ๊ะน่าจะให้เฟรย่าเล่นน่ะ
ก็เฟรกอยู่ข้างๆก็เล่นด้วยกัน
ไปโอเค everyone ready ไปกินข้าวนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปทานอะไรกันวันนี้เราจะทานฮอตพอตกันฮะทุกคนครับอุ้ยดูดิ
ขอให้ลูกล้ม
วิวดีอะวิวอย่างดีเลย Nice ski
พี่บอยอยากไปเล่นไหม night ski อ่ะ
Nice ski ก็ดีนะ
ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าบอยหลุดเข้าไปเราจะหาบอยไม่เจอ
ไม่ใครเห็น
ไม่ต้องพูดเราไม่มีพรสวรรค์
พูดดีนะ
ถึงแล้วร้านเราอยู่ตรงนี้บรรยากาศร้านดีไหมฮะคุณพร้อมดีนะดีนะ
เจ๋งมากครับเจ๋งมากหอมด้วย
ดูหอมแบบว่า
หอมด้วย
ไม่แค่เข้ามาก็ดูดีแล้วอะ
แค่นั่งที่บาร์เราก็ happy เราไม่ต้องไปไหนไกล
ใช่ใช่ใช่ นี่คือโต๊ะของเรานะฮะจองไว้ครับสำหรับคนที่แบบมาเที่ยวฮอกไกโดนะฮะผมมีความรู้สึกว่าเราต้องจองร้านอาหารเพราะว่าถ้าไม่จองเราจะไม่ได้ร้านอาหารที่เราถูกใจและอยากจะได้จริงๆจะมาน้อยจะมามากอ่ะจองไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าพอเวลามันตกดึกอะไรเงี้ยถ้ามันว่าไปติดแบบวันคนเยอะจริงๆอ่ะเราก็จะไม่มีโต๊ะแล้วเราก็จะรู้สึกเซ็งแล้วต้องหาร้านเหมือนร้านอื่นๆอะไรเงี้ยเหมือนเมื่อวานนะครับแต่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เราจองไว้หมดแล้วก็สบาย และร้านนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะโดนไป 146,000 เยนไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวไปจ่ายข้างหน้านะฮะแต่ก็อร่อยนะมีทั้งปูมีทั้งเนื้อคือดูดีมากไว้มาลองแล้วกัน Good morning วันนี้ผมจะลองลุยสกีอีกหนึ่งรอบนะฮะทุกคนว่ามันจะได้ไหมวันแรกไปขาแบบขาสั่นมากอ่ะเพราะมันสูงมากแต่ก่อนอื่นวันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปกินราเมงฮะเรายังไม่ได้กินราเมงเลยมาญี่ปุ่นครั้งนี้ครับร้านมันเปิด 11 โมงแล้วตอนนี้ใกล้ 11 โมงแล้วรู้สึกว่าต้องไปยืนต่อคิวแน่เลยเพราะมันจองไม่ได้เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าราเมงร้านนี้เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงอร่อยแค่ไหนนะครับ น้ำแข็งเริ่มละลายแล้วดูดิหูยสกปรกมาก แนนนี่คนนี้สวยจังเลยว่ะ
ค่าแรงไม่แพงนะคะ
แต่แต่งตัวแพงมาก
จ้างได้ค่ะ
What the brand is? Stroller Stroller มานะ yeah.
Bugaboo.
Bugaboo.
Their new travel stroller Butterfly.
ใช่ Butterfly ตัวนี้เป็น Bugaboo นะฮะ เราได้มาจากร้าน The Little Shop ตรงเอกมัยนะฮะ อันนี้ถือว่าโอเค
This is good if you travel for winter. The foot muff, they have two kinds.
Okay.
Both is for warm.
Okay.
This is extra warm for winter. Fluffy.
ดีลองไปจัดดูนะฮะ ถึงแล้วนะฮะ เราจะกินราเมนกัน
วันนี้ร้อนมาก
ใช่
9 องศาซึ่งรู้สึกต้องเย็น
ร้อนมากเลยอะพอมาถึงนี่คือแบบ
เหงื่อแตกเลยอ่ะ
ไปเราจะขึ้นยังไงเราต้องยกขึ้นนะ มามามา I can help.
มาเก็ตถ่ายให้แทนเป็นเธอสองคนถ่ายให้ดูสิพ่อแม่เนอะ
I think we asked.
ทานราเมงของเรานะคะถ่ายแล้วเดินมาแค่กิโลเดียวเหงื่อแตก
This one?
คือร้านนี้มันไม่ให้จองทุกคน มันต้องให้มายืนในไลน์แล้วก็แต่เรามาเช้าถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะ คือถ้ามาสายกว่านี้อาจจะแบบ เพราะว่าวันที่ผมมาถึงอ่ะ คนต่อคิวกันยาวมากเลย เรียบร้อยแล้วฮะ ราเมงร้านนี้ อร่อย อร่อยมาก ๆ ตื่นแล้วคนสวยไหนดูสิคนสวย คนสวยใส่แว่นอะไปไหนอะหนูจะไปไหนอะมามีซื้อให้เหรอ
ใช่
มามีซื้อให้เหรอ
มันไม่ไปตรงนี้
เราจะมาเดินเล่นกันสักนิดหนึ่งในเมืองนะฮะ เราไม่ได้เดินเล่นกันเลย ว้าว น่ารักดีเนาะ เราเจอยูทูบเบอร์อีกแล้วอะดูดิ
อุ้ย Bradboy พามาถึงนี่เลยอ่ะ
โอ้ยอีกแล้วอะ
ถ่ายกันเองเนอะ
สองคนถ่ายกันเอง
ถ่ายอะไรกันแล้วก็ถ่ายกันเองอะเนอะ
ร้านนี้เขามีขายเครปด้วย พี่เก๋เอาเครปอะไรอ่ะบลูเบอรี่เหรอบ
ลูเบอรี่ค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ว่าเห็นคนเขารีวิว crème brûlée ก็เลยสั่งอีกอันนึงมาด้วยมาถ่ายคอนเทนต์ให้บอย
พี่กินของหวานเก่งมากเลยอะ
ใช่
ไม่ใช่ห้องหวานกินทุกอย่างเก่งมาก
<laughs> มาแล้วครับพี่เจ๊ พี่เจ๊กูจะพี่จะเจ๊เอาสักอย่างหนึ่งนะ
crème brûlée เครป
อันนี้เป็น
crème brûlée ใช่กับทอด
บูเล แล้วก็บลูเบอรี่
ใช่
โซอร่อยไหม
อร่อยมาก
จริงปะเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ 2 ของผมนะฮะ
วันที่3ของเก๋
วันที่3ที่เก๋ เพราะวันที่ 2 ของผมเนี่ย ปวดตูดมากเลย I hurt my butt from the first day, so like I'm straight like so let's see for today how it's going. <laughs> Hello. ตอนนี้เป็นรอบ 2 ของผมฮะ เมื่อกี้ลงไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้อแมนด้ามาจอยด้วยละ
How did it go?
It's not so good.
Really?
But better than the first time.
But are you not? You're gonna get cold.
No, I'm hot. I'm sweat. Yeah.
But it's the you
มันยากอ่ะ จริง ๆ อ่ะ แต่ก็ลงไปแล้วเริ่มปวดหลังแล้วนะ I hurt my back.
Really?
Yeah. ลองดู สูงมากเลยทุกคน I fall. พี่เก๋ I'm survive.
Oh, nice! Are you doing tricks already? No, no tricks. You have to do that later. ดีขึ้น Better.
Right?
Yeah. Slow down, slow down. Upp igen. Upp igen. Slowly, slowly. ช้าๆหน่อย
ว้าว so chill
Chill, chill.
สบายไหม
Yeah, tomorrow, last day, we're leaving.
ดู
Actually, today, last day, because we're leaving tomorrow.
อ่า
Yeah, so see everyone in Tokyo.
อือหือครับทุกคนทริปฮอกไกโดก็จบลงแล้วนะฮะ มาอยู่ 5 คืนจุกๆเหมือนกันเลย แล้วก็คุณอแมนด้าเล่นสกีเก่งกว่าผมเยอะมากๆ ผมมาเล่นแค่ 2 วัน แต่เช่าสกีไป 5 วัน <laughs> แต่มันปวดตัวไง ก็ถือว่าสนุกดีนะฮะ ใครที่ไม่เคยลองอยากจะให้ลองดู แต่ก็อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วกีฬานี้มันเป็นกีฬาที่มันต้อง เสีย
Good idea to have instructor, right?
ใช่ แต่ก็แบบ expensive hobby you know
Yes.
It's expensive hobby นะ ก็คือถ้าไม่ชอบจริงๆอ่ะครั้งเดียวลองก็โอเค แต่ถ้ามันติดใจอ่ะมันต้องเสียเงินมาอีก ซึ่งปีหน้าผมไม่รู้ว่าจะติดใจมาอีกหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ดีก็คือค่าเทรนเนอร์ตกประมาณ
But
3 ชั่วโมง 40,000 เยนอะไรเงี้ยตกประมาณหมื่นหมื่นหมื่นบาทหมื่นนิดๆอะไรเงี้ยมันก็แต่ถ้าเราเป็นแล้วเราไม่ต้องใช้ครูแล้วมันก็โอเคนะฮะลองดูแต่ผมว่าปีนี้ทุกคนคง snow เริ่มไม่ตกแล้วครับ อันนี้เป็นเหมือนเป็น last snow ของปีเลยว่าตกวันที่เรามาถึง
ใช่ Start to melt already.
ตอนนี้เริ่มละลายแล้วนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่โตเกียวสัก 2-3 วันนะฮะ ถ้ามีโอกาสจะทำคลิปมาฝาก แต่ที่ถ้าขี้เกียจก็ <laughs> เป็นคลิปหน้าเลยนะฮะ โอเค ไว้ติดตาม Bradboy ด้วยนะครับทุกคนครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ
ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆ